สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับเงินประกันรายได้ยางพารา ก็ได้ข่าวว่าเลื่อนจ่ายอีกแล้วนะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย ระบุจำเป็นต้องเลื่อนจ่ายประกันรายได้ยางพารางวดที่หนึ่งออกไป เพื่อสอบถามความชัดเจน ความเห็นประกอบมติที่ประชุมครม.ก่อนจะเร่งให้ด่วนที่สุดนะคะสำหรับความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารา ตามมติครม.เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน หกสาม ที่มีการเห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สอง สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย ทั้งบัตรสีเขียวและก็บัตรสีชมพู ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่เพาะปลูกยางภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม จำนวน หนึ่งล้านแปดแสนกว่าราย พื้นที่สวนยางกรีดนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบแปด ล้านไร่ กำหนดระยะเวลาประกันรายได้ หก เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสาม ถึงเดือนมีนาคม หกสี่ ราคายางที่ประกันรายได้ กำหนดยางแผ่นดิบคุณภาพดีอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ส่วนปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ ผลผลิตยางแห้ง ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน ยางก้อนถ้วย สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ โดยแบ่งสัดส่วนรายได้แก่เจ้าของสวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และคนกรีด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งล่าสุดกำหนดให้ธกส.โอนเงินงวดแรกเข้าในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนั้น และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสาม นายณกรณ์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย ก็ได้เปิดเผยถึงความจำเป็นที่จะต้องเลื่อนจ่ายสำหรับเงินโครงการประกันรายได้ เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สอง งวดที่หนึ่ง ออกไปประมาณ สองถึงสาม วัน ระหว่างนี้กำลังหารือและดำเนินการตรวจสอบความชัดเจนกับเรื่องความเห็นประกอบในมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งทางกยทนะคะ จะเร่งดำเนินการให้ด่วนที่สุด ซึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ สถานการณ์ราคายางพาราเป็นบวกทุกชนิดก็ได้แก่ยางแผ่นรมควันชั้นสาม ราคาอยู่ที่ หกสิบห้าบาทยี่สิบแปด สตางค์ ยางแผ่นดิบราคาอยู่ที่ หกสิบเอ็ดบาทสามสิบหก สตางค์ น้ำยางสด ห้าสิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ และยางก้อนถ้วย ราคาอยู่ที่ สี่สิบบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ของกยทได้นะคะ หากสงสัยหรือมีข้อมูลการไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียนสามารถติดต่อสอบถามได้ที่กยททุกสาขานะคะสำหรับที่ประชุมครม.สำนักงบประมาณได้ให้ความคิดเห็นไว้ว่าการจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายหรือพื้นที่ทางราชการของรัฐอนุญาตหรือยินยอมให้ใช้ทำประโยชน์ทางการเกษตรเท่านั้นนะคะอันนี้ก็คือครม.สำนักงบประมาณนะคะที่ว่าจะมีการจ่ายเงินประกันรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางพาราซึ่งนั่นก็ตีความได้เลยนะคะว่าพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องก็คือบัตรสีเขียวนั่นเองนะคะซึ่งก็ไม่สมกับการที่รอคอยที่เป็นนโยบายหรือการที่ได้ออกข่าวมาก่อนหน้านี้นะคะว่าจะมีการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราซึ่งกำหนดจ่ายวันที่ ยี่สิบหก ก็มีการเลื่อนออกไปอีกแล้วนะคะทุกท่านแต่ว่ายังไงก็ขอให้รอกันอีกสักนิดก่อนนะคะยังไงถ้าเกิดว่านโยบายนี้ไม่ล้มเลิกก็คือน่าจะไม่ล้มแน่นอนเพราะว่าเข้าครม.แล้วนะคะแต่ก็ขอให้รอต่อไปเอาใจช่วยทุกท่านนะคะ